กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ ยี่สิบสาม เดือนเจ็ด ปี หกสิบสี่ นะคะ แนวทางฮานอย สามคู่นะคะ สามคู่ สองตัวบนล่าง บนล่างแล้วก็สามตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นสามตัว สามตัวก็สามคู่นะคะ เรามาดูสองตัวบนล่างกันนะคะ ก็จะมี แปดห้า แปดหก หกห้า นะคะ ส่วนสามตัวนะคะ ก็จะมี สามตัวก็จะมี ห้า สอง หนึ่ง แปด เก้า ห้า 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 หนึ่ง นะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า บางวันที่แอดมินไม่ได้ลงนะคะ พี่น้องบางทีแอดมินทำไม่ทันนะคะ เหมือนเมื่อวานแอดมินก็ไป ฉีดวัคซีนนะคะ พี่น้องจ๋า เหมือนวันพฤหัสนะคะ ที่แอดมินไม่ลงเพราะว่าแอดมินลงแนวทางนะคะลาวพัฒนานะคะ ก็เลยเยอะเกินไปแอดมินก็เลยไม่ลงนะคะ สามคู่สุดท้ายนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่แอดมินก็ขอภาวนาให้เข้าทุกรอบทุกๆงวดนะคะพี่น้อง สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ อย่าลืมไปกลับนะจ๊ะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้นะอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า เห็นบ่พี่น้อง